เจียออกหมดนะคะ มาทำเป็นโอ่งแบบนี้เลยจ้านะคะ นี่แหละค่ะโอ่งใบใหญ่ๆเนาะ เขาก็มาทำเป็นรองน้ำแบบนี้ไปเลย ไม่ต้องปิดฝานะจ๊ะ ใช้ที่ตลาดนัดนะจ๊ะ ไว้ให้แม่ค้าใช้น้ำเนาะจ๊ะ นะคะ นี่ค่ะ ตัดหลายโอ่งนะเขาเจียแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เจียออกไปเลยนะคะ ให้เป็นที่รับน้ำอย่างเดียวรองน้ำฝนนะจ๊ะ นะคะ นี่ค่ะหลายใบมากเลย1ใบ2ใบ3ใบ4ใบนะคะ5ใบนะคะ ใบนี้ ร้าวด้วยนะคะ มันก็เลยเก็บน้ำไม่อยู่นะจ๊ะ มีรอยเจาะด้วยนะคะ นี่ค่ะ นะคะร้าวนะก็เลยเก็บน้ำไม่อยู่นะจ๊ะ นะคะโอ่งค่ะ นะ โอ่งที่เก็บน้ำนั่นแหละนะคะเขามาเจียออกนะ นี่ค่ะ นะเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นนะจ๊ะแต่นี่เขามาเจียออกนะจ๊ะ นะคะ มาเก็บน้ำแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเปิดปิดนะจ๊ะ นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ ปกตินะคะก็เลยฝนตกก็เลยรองน้ำเก็บไว้ได้นะจ๊ะ นะคะ โอ่งเก็บน้ำนะคะเดี๋ยวเอามาใช้ในตลาดเนาะไว้ให้แม่ค้านะ ล้าง ไว้ให้แม่ค้าใช้ในการล้างผักเนาะนะจ๊ะ